ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรัก สิบสอง ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จริงๆแล้วอ่ะของราศีพิจิกอะค่ะ กวางทำแบบประจำเดือนไปแล้วนะคะ หนึ่งคลิปเนาะ อันนี้จะทำเสริมให้นะคะ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูดวงความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกที่กวางเปิดได้ค่ะ เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นเรื่องราวดีๆ เป็น energy ที่ดีมากๆเลยนะคะ อาจจะมีความรักใหม่เข้ามาก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าเรื่องราวที่มันดูแล้วอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย ก็มีโอกาสที่จะกลับกลายเป็นดีก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ มีไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วยเนี่ยอาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ตัวคุณอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาก็ได้ค่ะ หรือว่าตัวเขาอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่ใบนี้จริงๆเนี่ยเอ่อถ้ามองในแง่ดีนะก็จะเหมาะกับคนโสดนะคะ เอ่อถ้าคนโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีรักใหม่ๆเข้ามาให้เลือกสรรมากมายนะคะ ก็เป็นคนที่เอ่ออาจจะเหมือนในอุดมคติเหมือนที่เคยฝันไว้ก็เป็นไปได้นะคะ และอีกอย่างไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยมาสื่อสารในเรื่องของ Soul Connection ด้วยนะคะ ในการที่คุณกับสองคนเนี่ยเจอกันครั้งแรกเนี่ยมันรู้สึกว่า connect กันมากๆเลย สื่อสารอะไรกันก็รู้สึกเข้าอกเข้าใจกันนะคะ เออประมาณว่าเอ่อพอเรานึกถึงเขาเขาก็โผล่มาแล้วอะไรแบบนี้นะคะอ่ะมาดูกันต่อนะ มีไพ่ Hangman ขึ้นมาค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความครึ่งๆกลางๆก็ได้นะเออหรือมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะนะเออหรือเป็นความสัมพันธ์ของคนที่เป็นคู่กันก็ได้ แต่มักจะมีปัญหาเรื่องเดิมๆนะคะ เรื่องเดิมๆนั้นไม่เคยรับการแก้ไขไม่เคยถูกแก้ไขเลยนะคะเออเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นก็ทำให้คุณคิดเยอะคิดมากอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นไพ่ The Sun ค่ะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ มาบ่งบอกค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่ครึ่งครึ่งกลางๆนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหานะคะ มันจะได้รับการแก้ไขในเร็วๆนี้ค่ะ หรือว่าคุณจะได้รับคำตอบจากสิ่งที่คุณเคยสงสัยอยู่ จากสิ่งที่มันเคยเป็นปัญหาอะไรแบบนี้นะคะ เออ อย่างยกตัวอย่างเช่น เออ มีคนเข้ามาพร้อมกันเนาะ เออ ในชีวิตคุณอ่ะสองคนอ่ะนะคะ แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี คนนี้ก็ดี คนนี้ก็ดีนะคะ เออ แล้วจะอยู่นะ มันจะมีอะไรบางอย่างที่มันแบบปึ๊กขึ้นมานะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เลือกคนที่ เออ ที่โอเคอะไรเงี้ย มันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ทำให้เห็นว่า เห็นชัดอะค่ะ ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดีกว่าอีกคนนึงอะไรแบบนี้นะคะ นะ หรือนะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างถ้าคุณมีปัญหากันมาเนาะ เออ เขาเนี่ย คุณอาจจะไปเอ่อ ถามเขาอะว่า เอ่อ ช่วงระยะเวลาเนี้ยค่ะ เอ่อ แอบไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่า หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดเขาแอบคุยอย่างเงี้ย คุณก็จะได้เห็น เออ คุณก็จะได้เห็นสิ่งสิ่งนั้นออกมาเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคุณก็จะเห็นอีกในรูปแบบหนึ่งค่ะ ว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นนะ มันก็จะได้แบบทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ อืม อ่ะ มาดูต่อค่ะ มีไพ่สี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าเราเนี่ยอาจจะไปอย่าไปคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากเกินไปนะคะ เอ่อ เหมือนคาดหวังให้มันไกลเกินไป อย่างเช่น คนที่เพิ่งเริ่มคุยกันใหม่ๆเนาะ อืม อาจจะคุยสักวีคสองวีค เออ แล้วแบบมาดูดวงมาถามแล้วว่ามีโอกาสจะได้แต่งงานกันไหมอะไรแบบเนี้ย ทั้งที่คุณยังไม่ได้ศึกษาดูใจด้วยตัวเองเลยนะคะ มาถามไพ่แล้วกวางคิดว่ามันอาจจะมองการไกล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 ไปนิดนึงนะคะนะ เอาเป็นแบบ shot by shot ดีกว่านะคะ ว่า เออ คนนี้คบแล้วจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรไกลๆนะคะ นะ เออ อ่ะ มาดูต่อนะคะ มีไพ่ สี่เหรียญค่ะ อืม สี่เหรียญเนี่ย ไพ่ก็อาจจะมาเตือนสำหรับคนที่ปิดใจอยู่เนาะ เออ ปิดใจไม่อยากที่จะมีความรักครั้งใหม่อะไรแบบนี้ แต่ไพ่ energy ในช่วงนี้นะคะ มันมีโอกาสมากๆเลยค่ะ ที่คุณจะมีรักใหม่เข้ามานะคะ แล้วเป็นความรักที่รู้สึกอ่อนโยน เป็นความรักที่มันเป็นความรักที่ดีอะ สดใส ซับซ่านอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นก็อาจจะต้องเปิดใจนิดนึงนะคะ เอ่อ แล้วก็ไพ่สี่เหรียญนะคะ ก็อาจจะ เอ่อ มาเตือนของคนมีคู่ด้วยนะคะ ว่าเราอาจจะต้องเคารพพื้นที่ส่วนตัวของเขานะคะ เอ่อ เราอย่าแบบไปล้ำเส้นมากเกินไปนะ มันอาจจะทำให้เกิดการแตกหักอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะ มีไพ่สองไม้ค่ะ สองไม้นี่ก็อาจจะหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่มีระยะทางก็ได้นะคะ ไม่ได้เจอกันบ่อย นานๆทีเจอกันทีนะคะ แล้วก็พูดคุยผ่านทาง Social media ซะส่วนใหญ่เนาะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ หรือไม่ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ย อยู่ใกล้กันก็จริงนะคะ แต่ว่ามันมีความห่างไกลกัน เออ มีความแบบไม่หวานฉ่ำ มีความเบื่อเบื่อ มีความเซ็งเซ็ง แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าเดือนนี้ไพ่ The Sun มาบอก ไพ่หนึ่งถ้วยมาบอกนะคะ ว่าความรักของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาหวานฉ่ำเหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องหากิจกรรมกิจกรรมทำนะคะ นะ กิจกรรมร่วมกันน่ะทำนะ แล้วก็ใครที่หวังอยากจะมีน้องในเดือนนี้นะคะ ไพ่มาบอกแล้วค่ะ สองใบนี้มา confirm ค่ะ ว่ามีโอกาสที่จะมีน้องได้ด้วยนะคะ เออ ดังนั้นใครที่ไม่ไหวก็ <laughs> อย่าเพิ่งมีนะคะ อ่า มาดูต่อนะคะ มีไพ่สามเหรียญค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ อยากให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ไพ่มาบอกว่าเราอาจจะต้องพูดคุยนะคะ ก็คือพูดในสิ่งที่เราแบบ อืม กำลังสงสัยอยู่ กำลังคิดอยู่นะ พูดออกไป เอ่อ ให้มันชัดเจนจะดีกว่านะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆ เอ่อ ไม่ค่อยเข้าใจอะไรสักเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นคนซื่อบื้อก็ได้นะคะ ดังนั้นเราอาจจะต้องพูดไปชี้ชัดชัดเจนนะคะ ส่วนใครที่ยังคงรอความรักเก่านะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็สานสัมพันธ์กันเป็นความรักครั้งใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ นะ ถือว่ามันเป็น energy ที่ดีในช่วง เอ่อ เดือนนี้นะคะ คือไพ่ออกมาบอกหมดเลยอะ บอกทุก ทุกสถานะเลยนะคะ อืม นะ อ่ะ เดี๋ยวกวางขอดูไอ้นี่หน่อย ราศีหน่อยนะคะ ว่าราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณมีราศีอะไรบ้าง เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาไม่ได้บอกราศีเลยเนาะ ขอดูหน่อยค่ะ สักห้าราศีนะคะ มีราศีพฤษภนะคะ ราศีมังกรค่ะ ราศีสิงห์ค่ะ ราศีตุลนะคะ แล้วก็ราศีเอ่อมีนค่ะ อ่า นะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมกันค่ะ ว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณบ้าง เขาอยากทำอะไรให้คุณบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ ให้ไพ่บอกมาเนอะ ใบแรกนะคะ Queen of Wands ค่ะ อืม เขาคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ เออ ไฟแรงนะคะ แล้วก็ดูแล้วเป็นคนที่เอาการเอางานมั่นใจในตัวเองนะคะ นะ แล้วก็เป็นคนที่พึ่งพาได้คนหนึ่งนะคะ ตามด้วย The World นะคะ เออ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ ไม่ใช่แค่เข้าใจเขา แต่ว่าเข้าใจคนรอบข้างของเขาด้วยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเป็นคนที่แบบใจเย็นนะคะ ใจเย็น อืม ต่อมาค่ะ มีไพ่แปดเหรียญค่ะ เขามองว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นคงเนอะ ขยันขันแข็ง เออ มันก็เป็นไปด้วยกันได้นะ เพราะว่าดูสิ ไพ่ควีนใช่ไหม อันนี้คือเป็นควีนที่แบบเก่งในเรื่องของการงานเนอะ อ่ะ แล้วก็ไพ่เงินออกมาอีกนะคะ เขาก็มองว่าชีวิตคุณเนี่ยมีความมั่นคง มีความพร้อมในหลายๆด้านนะคะ นะ แล้วเป็นคนเก่ง อืม นะ แล้วก็เป็นคนที่ อืม สม่ำเสมอนะคะ เป็นคนสม่ำเสมอ นะ กวางขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เอ่อ สามถ้วยค่ะ อืม ตัวคุณเนี่ยไม่รังเกียจสังคมของเขานะคะเออเขาชอบในสิ่งที่เออคุณเนี่ยไม่รังเกียจในสังคมของเขานะคะอืมแล้วเขาก็เอ่ออยากให้มีคุณอยู่ในชีวิตมากๆเลยนะคะ เดือนนี้พิจิกอ่ะก่อนหน้านี้ที่กวางทำไปอ่ะคลิปนั้นอ่ะ energy มันค่อนข้างอีลุงตุงนางเนาะ แบบโอ้โหวุ่นวายมากเลยแต่อันเนี้ยไพ่ออกแนวแบบสบายๆว่าเออความรักครั้งใหม่ กลับมาก็จะได้สานสัมพันธ์กันเออมันเป็นอะไรที่แบบ in love อะเออใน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  อี พี นี้นะคะอืมนะดังนั้น energy ที่ดีอะรับเอาไว้นะคะอะไรที่มันไม่ดีอะปล่อยมันไปนะคะมีไพ่สามดาบขึ้นมาค่ะพูดถึง energy ที่ดีสามดาบขึ้นมาเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวกวางขยายก่อนนะคะว่าสามดาบนี้มาในแง่ไหนนะอืม สามดาบ อืมไพ่บอกว่าอยากให้เข้าใจค่ะอยากให้เข้าใจเขาคนนี้ค่ะว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ พูดจาขวานผ่าซาก เออหรืออาจจะเป็นพูดจาหมาไม่แดกก็ได้นะคะ เออมักจะพูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแบบทิ่มแทงใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเออเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราดูสถานการณ์ความรักไปอ่ะมันแทบจะไม่ได้มี character ของเขาคนนั้นเลยใช่ไหมคะเออแล้วอันเนี้ยไพ่มันเพิ่งเพิ่มในเรื่องของ character ของเขาคนนี้มานะคะเออนะ เออพูดจาแบบนี้ก็ทำให้คุณแบบรู้สึกทิ่มแทงใจนะ มักจะมีอคติกับคุณตลอดเวลาเลย เออสมมุติว่าคุณเออดูหนังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออกำลังเพลิดเพลินกำลังเขาก็ต้องแบบมีแย้งมาแล้วว่า เออมีแย้งให้เรารู้สึกทำไมต้องแย้งอ่ะเออทำไมต้องแบบพูดแบบนี้เออชอบก็ชอบคนละแบบแต่ทำไมต้องแย้งอะไรแบบเนี้ยคือ จะต้อง against เราตลอดเวลาเลยอะไรประมาณนี้นะคะอืมนะคุณอย่าไปคิดมากนะอย่าไปคิดเยอะนะคะก็คือนั่นคือ nature ของเขานั่นคือตัวตนของเขานะคะ อ่ะมาดูกันต่อค่ะมีไพ่ Chariot นะคะอ่าเห็นไหมไพ่ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาย้ำเลยอะค่ะว่าคุณสองคนนั้นมีความต่างค่ะ เออคุณเป็นน้ำเขาเป็นไฟค่ะอืมนะเราก็เป็นแบบ ปลอบประโลมนะเออเย็นเย็นสบายสบายอีนี่คือลุกเป็นไฟเลยนะแทบจะไหม้บ้านไปเลยอะนะคะอืมนะ มีความแตกต่างถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเรียนรู้ที่จะเอออยู่กับความแตกต่างเนี่ยมันก็ไปด้วยกันได้เนาะอืมนะคะ อ่ะมาดูกันบางทีเราก็อาจจะต้องพูดให้ชัดไปนะว่า ไม่จำเป็นต้องพูดแบบนี้ก็ได้พูดดีๆได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะอืม นะอ่ะมาดูต่อนะคะไพ่ Hierophant ค่ะอืมความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไปได้ยาวนะ เออไปได้ยาวนะคะมีปัญหาอะไรเนี่ยกวางคิดว่ามันก็เหมือนคู่รักทั่วไปเออเหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้องเหมือนครอบครัวที่มันจะต้องมีเรื่องบาดหมางกันเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ว่าพอมีแล้วเราก็อาจจะลืมมันไปก็ได้หรือว่าเราอาจจะเอ่อมาปรับความเข้าใจกันมันก็สามารถอยู่กันต่อไปได้เนาะเออ อ่ะมาดูกันต่อนะจ๊ะมีไพ่อะไรอีกบ้างนะคะว่าเดือนนี้เป็นยังไงไพ่เก้าดาบค่ะไพ่เก้าดาบเนี่ยก็มาอาจจะมาบ่งบอกค่ะว่าเอ่อช่วงนี้เขาคนนี้อาจจะมีความเครียดมากเนอะหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีความเครียดนะคะเครียดเรื่องอะไร อืมนะสี่ไม้เครียดเรื่องครอบครัวค่ะนะเขามีปัญหาครอบครัวอาจจะมีปมนะ เอออย่าไปว่างั้นงี้นะคะอาจเขาอาจจะมีปมในเรื่องของครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะเออมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะคะเขาก็เลยเครียดพอเครียดแล้วไงมาลงที่เรา มันก็ไม่ถูกต้องเนาะเออไม่ถูกต้องนะคะอืมนะดังนั้นน่ะใครที่รู้สึกว่าใครที่แบบเป็นคู่อยู่แล้วก็แบบระหองระแหงกันแบบทะเลาะกันบ่อยอย่างเงี้ย ถ้าคุณแบบอยากเลิกนะก็คือเดือนนี้ก็เป็นคู่ทรายนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไพ่มาบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะมีความรักใหม่เข้ามาเนาะโอ้ยฟังก็พูดไปนะ <laughs> ขอโทษนะคะ มาต่อนะคะมีอัศวินถือไม้ค่ะอืม เอ่อ อันเนี้ยจะมีเข้ามาแล้วนะคะอันนี้หมายถึงคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเข้ามาแบบว่าเป็น passion ให้กับคุณนะคะ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาหลายคนจะมีความรู้สึกเบื่อมีความรู้สึกแบบเออแบบอึนๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเนี้ยเข้ามาแบบจุดไฟแบบฟู่จุดไฟรักอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะกวางขออีกหนึ่งใบนะคะหนึ่งใบ เด็กถือถ้วยค่ะอืมไพ่บอกว่าให้กลับมารักตัวเองมาสนใจตัวเองนะคะนะเอ่ออย่าไปแคร์คนอื่นมากเกินไป อืมแสดงว่าก่อนหน้านี้คุณแคร์เขาคนนี้มากๆเลย เออดังนั้นอย่าไปแคร์อะไรกับคนอื่นมากเกินไปนะคะเอออย่างบางคนเนี่ย เออมีคำถามเนอะมาถามกว่าว่าแบบว่าเออโทรไปหาเขาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำแบบนี้ให้เขาดีไหมเขาจะเออรู้สึกยังไงเขาจะโกรธไหมเขาจะเกลียดไหมอะไรเงี้ยเนี่ยเราคิดถึงคนอื่นมากเกินไปนะคะเข้าใจแหละว่าคุณพะวงแต่ว่าเราต้องต้องคิดถึงตัวเราด้วยนะคะเออนะคิดถึงตัวเราด้วยนะอืมนะอย่าไปคิดถึงนู่นนี่บางทีอ่ะเออเราไม่ต้องพะวงว่าการที่สมมติว่าเราซื้อดอกไม้ไปเนอะ เออเราให้เขาไปแล้วว่าเขาจะคิดยังไงก็ให้อันนั้นน่ะให้เป็นสิ่งที่เขารับผิดชอบไปในเรื่องของความคิดความรู้สึกว่าเขารับดอกไม้ไปแล้วเขาจะรู้สึกยังไงอันนั้นเออแต่เราเนี่ยให้ไปแล้วด้วยความที่แบบด้วยความที่อยากให้ด้วยความจิตใจดีอยากจะให้อะไรแบบนี้นะคะ เอออ่ะ วางขอเปิดไพ่ข้อความนิดนึงนะคะว่ามีข้อความอะไรเพิ่มเติมที่เขาอยากจะบอกไหมคะอืม ใบแรกค่ะเขาบอกว่าเขายังติดตามดูคุณอยู่นะว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไรคนที่แบบห่างๆกันไปเขาก็ยังติดตามแหละแต่ว่าส่วนคนโสดเนี่ยก็อาจจะมีในรูปแบบที่ว่ามีใครบางคนกำลัง ส่องคุณอยู่แอบดูคุณอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะอีกหนึ่งใบนะคะเขาคิดถึงคุณมากนะคะเออเออ มันเป็น energy ที่ดีนะ เออ ต่อมาค่ะบางครั้งอ่ะเธอเองก็เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปจนเราท้อนะคะอืม นี่ก็คือข้อความที่เขาสื่อสารมาผ่านทางไพ่นะคะ เอ่อ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย